สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับ ได้รับเกียรตินะครับให้มา test บ่อปลานะครับที่สนามไดกอล์ฟนะครับท่าสายเบเวอรี่ฮิลหัวดอยนะครับ
โอ้ปลาดุกมากอะ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับชมไปด้วยกันครับ
ได้รับรางวัลนะครับสองซองนะครับที่หนึ่งกับที่สองนะวันนี้รับตัวกันแล้วกันอ่าดูครับดูครับ
วันนี้นะครับเพื่อนๆเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับได้รับเกียรตินะครับให้ไป test บ่อนะครับตกปลาที่สนามไดกอล์ฟนะครับท่าสายเบเวอรี่ฮิลนะครับหมายนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าสายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับเดินทางจากตัวเมืองไม่ไกลมากนะครับมุ่งหน้าสู่หัวดอยนะครับก็จากในตัวเมืองมาราวๆ สามถึงสี่ กิโลเมตรนะครับก็อยู่ติดกับหมวดบำรุงรักษานะครับทางหลวงนะครับเวียงบูรพานะครับก็ติดกันเลยนะครับวันนี้นะครับก็มีนักกีฬาที่ได้รับเกียรตินะครับอยู่จำนวน สามสิบ ท่านนะครับผมก็เป็นหนึ่งใน สามสิบ นะครับที่ได้เข้ามา test นะครับก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเจอตัวสนามไดกอล์ฟก่อนนะครับส่วนบ่อตกปลาเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับวันนี้นะครับก็เริ่มตกกันตอนบ่ายสองโมงนะครับถึงห้าโมงเย็นนะครับก็สามชั่วโมงนะวันนี้ก็จะมีการลงขันกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะหารางวัลติดไม้ติดมือให้เพื่อนๆได้รับชมหรือเปล่านะครับลุยกัน
กวนสองรอบก็อี
เออเปิดนั่งหอมดินได้ไอ้
ป่วยเป็นนั่งใต้ปะเนี่ย นั่งคนเดียวเฮ้กะ เฮ้ย บาบาบานั่งนี่คนเดียวนี่ บาไม่เฮ้บา ฮ่า มาถึงสถานที่แล้วนะครับเพื่อนๆนะก็วันนี้นะครับได้รับเกียรตินะมา test บ่อนะครับ สนามไดกอล์ฟนะครับ ท่าสายเบเวอรี่ฮิลนะครับหัวดอยนะครับก็มา test วันนี้มีนักกีฬาทั้งหมดสามสิบสายนะครับก็มา test ดูว่าบ่อนี้จะสามารถแข่งชิงหลิวได้ไหมนะครับนะก็วันนี้ได้รับเกียรตินะครับนะก็บ่อยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับก็ให้มา test ก่อนนะครับจะเปิดสิ้นเดือนนี้นะ มาผสมเหยื่อกันนะครับก็วันนี้ผมเซตเป็นระยะ สี่จุดห้า นะครับน้ำค่อนข้างลึกนะน้ำลึกอยู่ประมาณสามเมตรครึ่งนะครับสามเมตรครึ่งนะก็จะเล่นเป็นลักษณะงาน balance แตะก่อนนะครับเพราะว่าเป็นปลาใหม่นะน่าจะกินทุก ชุดสายหน้านะ บ่อนี้นี่มีทั้งปลาเกล็ดปลาหนังนะมีสวายมีปลาดุกแล้วก็ปลานิลนะครับมา ก็วันนี้เล่นกันบ่ายสองนะตอนนี้บ่ายสองนะครับเขาให้ตกจนถึงห้าโมงนะครับก็ผสมสักครึ่งซองก็พอนะครับครึ่งซองก็พอนะ น่าจะเหลือๆนะครับปลาเยอะอยู่แล้วนะ ก็ผสมทั้งหมดก็กลัวเปลืองอาหารนะครับเปลืองอาหารนะ ใส่เข้าไปเลย ก็เช่นเคยครับครึ่งซองต่อหัวใช้ชิปหนึ่งกำมือนะหนึ่งกำมือครับหนึ่งกำมือ หนึ่งกำมือเหมือนเดิมนะครับ แดงเหนือเมฆนะก็วันนี้ก็เหมือนจำลองการแข่งขันเลยนะครับ ก็สามสิบสายเบ็ดนี่นั่งได้เต็มที่เลยนะเต็มที่เลย เต็มพอดีนะครับตกฝั่งเดียวนะครับวันนี้ตกฝั่งเดียวนะ ก็ เซตเหมือนอ่า ตกแข่งปกติเลยนะครับตกแข่งปกตินะ เหมือนตกแข่งปกติเลยนะครับ มีสวายด้วยนะครับก็ผมใช้เป็นคันแข็งหน่อยนะครับวันนี้ใช้ สี่จุดห้า เอช นะ ก็เผื่อไว้นะครับเดี๋ยวต้องมัดตะขอไว้เยอะๆนะ ก็ตัวนี้ก็เป็น เหยื่อหลักในการอ่อยเช่นเคยนะ ก็ชิ้นเกี่ยวก็ตัวเดียวครับ ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะตัวนี้ ตัวเดียวเลย ก็ตัวนี้ก็ผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะ หนึ่งต่อหนึ่ง สามชั่วโมงก็ใช้ประมาณแค่นี้ก็พอนะครับ พออยู่แล้วนะเหลือๆนะครับ ตัวนี้ก็นวดกับน้ำได้เลยนะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง ตัวเหยื่อนี่จะดูดน้ำค่อนข้างเยอะหน่อย นี่ครับ ก็วันนี้เตรียมขนมปังมาด้วยนะครับแต่ว่าจะได้ใช้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามีสวายด้วยนะ ก็ดูก่อนว่าจะกินยังไงนะครับ หลักๆวันนี้ก็ จะเล่นปลานิลนะครับต้องหลบปลานิลในฝูง อของปลาสวายนะครับเพราะว่าสวายปล่อยไปตันหนึ่งนะครับ จะเป็นอย่างไรนะจะจะหาเจอหรือเปล่าครับสำหรับปลาเก็ตนะปลานิลนะ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ ก็อีกตัวหนึ่งก็ เหยื่ออีกตัวก็เป็นขนมปังปั่นขาวขอบนะครับตัวนี้ชิ้นเกี่ยวนะ ใช้กับเขียวน้ำเมฆนะตัวนี้ ลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไรกับหมายนี้นะ มา test นะครับได้รับเกียรติมา test นะวันนี้นะ เดี๋ยวเราเวลาคุยกันนะ มาเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับวันนี้มีขันชั่วโมงด้วยนะครับเพื่อนๆ มา เอาจอมเลยกะ อ่าเพื่อนๆครับไม่ต้องอ่อยนะครับ
บนบนบน มาเบสไอ้โกมา
ดูซิมันจะเป็นยังไง ครับ เออเฮ้ยหัวเราะ ใจเงา เข้ากันมาเก็บนะ นี่วันวันแล้วกันนะ มันหยอกกลางอากาศเลยบอกเฮ้ย
ป่ายัง
โอ้โห
ป่ายัง
โอ้โห
มาถึงการเบสหั่นป่ายัง
งานเข้าอ่ะว่าละพุทธนาเนาะ เดี๋ยวแรกก็ผุดซะแล้วครับ
หา
ไปถึงชุดกะ บอกแล้วอ่ะ
เขามองกันเลยก็พอน่ะ
โอ้ เลิกครับ เหยื่อแรกก็ไปทั้งชุดเลยครับ เหยื่อแรกครับไปทั้งชุดครับปรับมาสองเจ็ดทันทีเลยครับ สี่ห้าเล่นไม่ได้เลยแน่นอนครับเพราะว่า ปลาสวาย กับปลาดุกอยู่กลางบ่อ กลับมาดึงสั้นเลยครับ ไปไม่ได้เลยครับ เล่นไม่ได้ครับเล่นไม่ได้ เล่นไกลไม่ได้เลย ปรับมาสองเจ็ดด่วนๆเลยครับเพื่อนๆ
เปิ้นอย่ามาได้จอมเฮาบ่ได้จอมน้ำเดียวนี่
ปรับมาเล่นสองเจ็ดด่วนๆเลยนะครับเล่นไร้สารไปเลยนะไร้สารไปเลยครับ เพราะว่าสี่ห้านี่เล่นไม่ได้ครับปลา ปลาใหญ่เยอะมากเป็นสวายนะอยู่กลางบ่อ ปรับด่วน
ตอนนี้นะครับผมปรับเปลี่ยนมาตกในระยะคัน สองจุดเจ็ด นะครับตกในลักษณะไร้สาร balance แตะนะครับตกไม่ได้ไกลนะครับตกปลายเราเลยนะครับตก
โอ้โหปลาดุก ปลาดุกขึ้นมา อ่าดู
ลักษณะตกตึกนะครับออกไกลไม่ได้ครับสวายกับปลาดุกกวนอย่าง
เอาอยู่ฮั่น
โอ้ยปลาดุกครับแน่นอนครับดึกดึกดึก
เยอะเลยนะครับเพื่อนๆ ขนาดตกใกล้ๆนะครับตัวนี้ตัวแรกนะครับก็ยังเป็นปลาดุกครับเพื่อนๆครับขนาดตกริมฝั่งเลยนะ
แต้มแรกปลาดุกหรือเปล่า เฮ้ยเกตอยู่ฮั่น เกตอยู่ฮั่น แต้มแรกครับ โอ้ย
คนเล่นไพ่อย่างเขาแห้ง
แต้มแรกครับปลาดุกครับ โอ้ยเอ้ยโอ้ยโทษที ทีน้องโทษที
ขันชั่วโมงแรกนะครับของวันนี้นะครับก็เล่นกันที่ปลาไซส์หลักนะครับ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ สามขีดครึ่งนะครับมีสามรางวัลนะครับที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับแล้วก็ปลานิลใหญ่นะครับที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับรวมเป็นหกรางวัลนะครับปลานิลบ่อนี้นะครับเพิ่งปล่อยนะตัวจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับมาแล้วครับปลานิลแต้มแรกของผมนะครับตัวนี้ก็น่าจะลุ้นปลาไซส์หลักนะครับ
ที่หน้ามา
สามจุดห้า นะครับสามขีดครึ่งนะเพื่อนๆนะ
ปากนะครับมีรถมี มีสามขีดอ่ะใช่ป่ะ สามห้า
ปลาตัวแรกนะครับเพื่อนๆนะครับนำไปชั่งนะครับเป็นปลา ศูนย์จุดสามสอง นะครับก็ได้ขึ้นแท่นอยู่นะครับตัวนี้นะเดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าจะมีใครมาทับหรือเปล่านะครับ
โอ้ยปลาดุกมากอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวแต่ปลาดุกวะ เฮ้ยปลาดุกเนาะ เดี๋ยวปลาดุก
ตาเอาไปบ่อนั่นมันจะมากินตะวันเนาะ เออ คนมาเจ้าแห่ทึ่ม
โอ้ สวายเข้ามาทำไมตัวทีน้อง ตัวทีน้อง
ปลาสวายนะครับกับปลาดุกนะครับหมายนี้เยอะมากๆครับเพื่อนๆครับตกชิงหลิวนี่ลำบากเลยนะขนาดผมตกใกล้ๆนะครับริมฝั่งนะก็ยังโดนสวายอยู่ครับเพื่อนๆโอ้ยหมายนี้นี่ถ้าใช้ในการแข่งขันนี่คงจะยากหน่อยนะครับ
สวายว่ะมาอยู่ ไงขนาดนั้นบ่เฮ้ย โอ้ย เอาไปอยู่อ่ะ สวายครับสวาย โอ้เฮ้ย ทางของพี่ครับสวายครับ อือหือเสียขอแน่นอนครับตัวนี้
เอออีกาจิ้วขวาตะกอนไปเอามา
โอ้ เอ้ยเฮ้ย ตาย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  เอากันมาเสียกันเย่
ป่านนี้นี่กินนี่ปันนี้นะโอ้มัน
นินอยู่ห้านนินอยู่ห้าน
ตอกตอกอย่างนั้นนี่เลย
มามามาเข้ามาเข้ามาลูกมา ยอมแล้วยอมแล้วเออ เข้ากะ
ขอนี่เขาทอกนี่เขาต้องเก็บเลยเนาะเธอเนาะ ทอก
ฮู้ปนินไม่อยู่เลยปนินไม่มีเหรอเนี่ย เออ บ่เข้าบ่ สู้อยู่กะกอกอยู่กะเดี๋ยว เฮ้ย
สู้กล้องกว่า
สู้กล้องมันสู้กล้อง สวายไซสองครับ แหม
ปลาถือโบโบ
ตายตายตาย เออเฮ้ย ยอมหรือยัง ยอมหรือยังจ๊ะ ไม่ยอมเหรอ ยอมหน่อยเถอะ
ฮ่าไอ้ปอน
โอ้เฮ้ย สวิงก็น้อยนะบ่เข้าบ่ตัวนี้ใหญ่อะ ใหญ่ อืมมา ตายตายตายเพื่อนครับตกตกสองเจ็ดนะครับยังโดนสวายใหญ่เลย ไอ้ ดู
หมายนี้นะครับเพื่อนๆปลาสวายกับปลาดุกนะครับเยอะมากๆนะครับแต่ละคนนี่ได้แต่สวายกับปลาดุกครับถ้าหาปลานิลเจอนะครับมีสิทธิ์ติดรางวัลแน่นอนครับนะตัวนี้ครับปลานิลครับเดี๋ยวไปลุ้นไซส์กันครับว่าจะเป็นอย่างไร
โอ้ปากตรงคุณไหมนี่
ง่ายเลยกี้ก็รู้ ง่ายเลยกี้ก็รู้ว่า สองหก ไม่ทันมาไม่ทัน สองหกสองหกไม่ทันตอนนี้ล้างท้ายอย่างสามสามเลย
ขันชั่วโมงแรกนะครับเพื่อนๆผ่านไปนะครับขันนี้ผมหาปลานิลได้อยู่สามตัวนะครับแต่ไม่เข้าไซส์นะเพื่อนๆนะเล็กไปนะครับเดี๋ยวลุ้นกันชั่วโมงต่อไปนะครับก็หมายนี้นะครับงานค่อนข้างหยาบหน่อยนะครับเพราะว่าปลาสวายกับปลาดุกนะครับค่อนข้างเยอะนะครับหาปลานิลยากมากๆครับ
เดี๋ยวอยู่กัน อืมไอ้ ยังติดปัดอยู่นะ
ตัวนี้ก็ปลาดุกเช่นเคยครับเพื่อนๆครับโอ
นี่เนี่ย จำไก่เนี่ย
้ยปวดหัวเลยครับตอนนี้แก้เกมนะครับเพื่อหาปลานิลให้ได้นะครับนะ
มาอยู่อ่ะ ยอดเม็ดนะเนี่ย
มาแล้วครับเพื่อนๆปลานิลนะครับตอนนี้นะครับยังไม่มีปลานิลสักตัวเลยนะครับขึ้นชั่งนะผมเป็นตัวแรกนะครับของขันชั่วโมงที่สองนะเดี๋ยวลุ้นกันครับว่าปลาตัวนี้นะครับจะเข้าไซส์หรือเปล่านะครับอย่าเลยสามห้าเป็นพอครับเพราะว่าปลานิลหายากมากครับ
บอกแล้วเรื่องปันนี้เนี่ยบอกคือบอ หาว่าละสามหก เออแขวนหน่อยเอาสามศูนย์ไว้ก่อนอย่ามาก อยู่ในเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์ เหนือเมฆเหมือนเดิม มาอ๋อลงเลย สองเก้า เออ อ่า
ตอนนี้นะครับขันชั่วโมงที่สองนะครับผมขึ้นนำที่หนึ่งกับที่สองนะครับปลาไซส์หลักนะครับ
โอ้ ถ้าจูมนี่เป็นสามหนึ่งแล้วเนี่ย
ตอนนี้ปลานิลเงียบทั้งบ่อนะครับกินแต่สวายกับปลาดุกนะครับเพื่อนๆ
ผมบอกฮื้อจูมแม่ <laughs> เอาบอกฮื้อ
หมดเวลานะครับขันชั่วโมงที่สองนะครับขันนี้ผมรับไปนะครับไซส์หลักที่หนึ่งที่สองนะครับมีปลานิลขึ้นอยู่แค่สี่ตัวนะครับเป็นของผมสองตัวนะครับก็ได้รางวัลไปนะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันชั่วโมงสุดท้ายอีกนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆ
ครับผมเพื่อนๆบรรยากาศท้ายเกมนะครับนะตอนนี้เก็บของกันหมดแล้วนะครับก็วันนี้นะครับผมรับอยู่สองซองนะครับก็จะเป็นอ่าการชั่วโมงนะครับที่สองนะหนึ่งที่หนึ่งกับที่สองก็รับทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับนะที่หนึ่งแปดร้อยที่สองห้าร้อยนะครับรอดตัวครับเพื่อนๆครับวันนี้นะก็รับรางวัลครับรับรางวัล รับรางวัลนะลูกอุดปีอยู่สองสองร้อยลูกอุดมีอยู่ <laughs> ครับผมขอบคุณครับพี่ นี่ขอถ่ายก็ นี่ครับเพื่อนๆรางวัลนะครับสองซองนะฮะที่หนึ่งกับที่สองนะวันนี้รอดตัวครับเพื่อนๆดูครับ